สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกัน
หากูคิดว่าแต่ผู้ใดมา
เอาเลย เอาเลย
ผู้ใดมา
จ่ายจักหน่อยดิ
กินเลยลูกกินเลยกินเลยเหนียวเดี๋ยวเขาในห่อนๆเด้อ
แล้วใจเย็น เออเออเออขอจ่ายจักหน่อยนะ
อืม
ข้าวเหนียวมันสิอิ่มไว้นะแม่นหยังดอก
อันนี้ปลาทู
ถุงขยะมีอยู่บ่เหรอ
แม่งก็มันตันเด้ มันตึงแล้วมันอิ่มไว้
โอ้ย
ถุงขยะ
นี่เนี่ยเนี่ย
ถุงอิหยังนั่น
เอาหยัง
อ่า
ถุงจานเหรอเดี๋ยวหา
จะใส่หยัง
แล้วจานน้องมั้ง
บ่หาถุงขยะ
เอาถุงขยะติ
บ่ใส่จานนำกันนี่อะ
อืม
ขยะมาใส่กลาง
ได้ได้
จักยำเป็นจั่งใดดอก
เดี๋ยวเอาใส่ถุงนี้ก่อนก็ได้
เออ
แล้วก็ไปใส่ถุงขยะ
ใส่จานแล้ว เรียบร้อยแล้วกินได้อยู่เด้อ
โอ้มาเด้อเก่งขนาดหอยไปด้วยกัน
หยอกกินนมอยู่
อืมเดี๋ยวมันก็ฟอลโล่ขึ้นมาเจ้าค่ะเนี่ย
บ่นอนเหรอ
ปอบหน่อยปอบหน่อย
น้ำข่อยอยู่ในใจแล้วอืม
นี่นี่สิ
อันจมูกมันจะเนี่ย
เอาให้
อืมคนมองไม่กันหรอก
หมูเป็นไงเนี่ยเห็นปะ
ที่เธอเอามาเหรอ
อ๋อ
กดบ่เกาหน้าในยามใดมื้อวานคือบ่เห็น
ครับ
ก่อนมันล่มเนี่ยมันล่ม
เขาว่ามันหล่มว่ะ
ล้มจั่งใดมื้อวานน่ะ
อืม
ล่มแล้วอันนี้เด้มันเป็นแผลที่มันแลนอยู่นี่เลือดซิบๆนี่
มันดูเห็นงานเนาะ
ถือก เล็บเจ้าของหรืออิหยังดอก
หวานเนาะแม่อืม
แบบ
หวาน
จะตื่นมาหา
มี
ครับนี่เหรอ
กินมันได้ป่านะ
เออ
มันบ่เหลือดอก
เดี๋ยว
เออเมื่อวานนอนหิวข้าวเกือบตาย
อ่ะบอกให้กินบ่กินจ้า
อ่า
โอ๊ยหิวจนสิบ่มีแรงเด้อ
ใส่กระจับ
เลยบ่กินเลยมันบ่มีแนวกินว่าสิลงมาต้มมาม่าโอ๊ยห้าทุ่มแล้วเลยว่ะกินหัวมันดอก
เปิดบักหน้าแล้ว ก่อนจับ
บักห่าปอบห่าตัวนี้ก็มารับไวโพดเว้ย
อืม
ด่ามัน
โทรมามาแล้ว
เออ
ปกติเราเห็นโทรมาก่อน
มันส่งข้อความมาบ่เห็นถ้ามันส่งมาก็สิบอกมันไว้อยู่ข้อยย้านมันลักเสื้อผ้าข้อยเอาไปทิ้งมันว่าถุงเสื้อผ้าหยังหนูเต็มเลย
อืม
ถุงนี่เป็นเกือบยี่สิบถุงว่ะอุ๊ยเอาไว้ก่อนเด้อข้อยย้านข้อยบ่อยู่ย้านลักทิ้งอยู่มันสิเคลียร์ห้องจั่งซี้หยังไง
อ่าครับ
จะผ่าอีหยัง
เสื้อผ้าลูกน้อยผ้าคนใหญ่อะ
อืม
มันหลาย
มีบ่ของมาสั่น
มีอยู่มีแต่อยู่หออยู่เสียดาย
อืม
กินข้าวสอบข้าวสั่นมันน่ะมันใส่ได้เลยนี่
เอามาให้มันนะ
รุ่น ผมอยู่
กางเกงอะ
ถุงเสื้อมา
ยศมามันใหญ่ไว้ไหม
มันนี่มันใส่ของเด็กน้อยสามขวบนั่นน่ะ
อืม
อืม
ตัวมันใหญ่ พอมาติดมันยังใส่ของเด็กหน่อยหกขวบ
Bon, c'est ma cousine, c'est pas ma
ออกไปรับน้าเจี๊ยบหน่อยสิลูก
บอกแล้วเดี๋ยวมันอยู่รถรถอยู่
ไกลมากข้าวเดียวจากบนไม่ใช่ไม่หยุดเนี่ยข้าวเดียวได้ไหมวะ
หึ คุยสิคุยกับน้าเจี๊ยบ
ไปไปคุยกับน้าเจี๊ยบอยู่ไหน
เดินเดินไปรอถามน้าเจี๊ยบอยู่ไหน เดินมาเลยบอกน้าเจี๊ยบเดินมา
คุยดีๆเปิดลำโพงสิลูก
โทรศัพท์ไปด้วย
หนูเดินไปรับหน้าเจี๊ยบตรงนี้ดิ
อ่ะเดินไปเลยเบียกบนหลังรองเท้าใส่รองเท้าก่อนเดินตรงมาเลย ตรงมา
เดี๋ยวเด็ก
เข้ามาหรือยัง
เดี๋ยวเด็กน้อยออกไปฮับ
เข้ามายังเข้ามายัง
เออเดี๋ยวมันออกไปรับ เดินตรงไปโลดคนหลายๆแหละ
ไปไป.